นี่ไปสายไอ้จอยไปสายไอเชียวแ<น>ม่ม่ตพี่จอปวดสัเวที่เทียวว่าีาดีหเห็น

กับบะทะนี่โอเคกันดีๆหมูดิจยมจานไหมท่ะนี่อาหารจานที่หนึ่งมาแล้วก็ไหนพี่แซบจีวะอย่างบ้านได้กินก็กินเองนะฮะเออมาสิบังลูกกระตุ้นอันนี้มาเอาอซาลาบเนย นี่แซบดีวะอเคอคอุอ่นแซบกว่าน,นั้นใอ้กินดีๆยี่ยบบอกนะมันยานเห็นบอกตอนน้องนี้มากแค่ไหนไยมาน้องนี้เป็นคนดังอือดังไฟเห็นบอกเฟี้ยนไฟก็มาแล้วนี่กินนี่แซบ ไม่อย่างซชบแล้วคือแบบประยัดก,กินออ๋อกินก้อนกินก้อนอกินใช่เอาแล้วพี่กินก้อนชอบมันนะมันหอมอยู่้ะมันเย็นถ้ามันเย็นแล้วลูกก็จังเอาไหม นี่มาแล้วฮิตซ่าหมูมาแล้วเอาพิซซ่าแฮปปี้ป่ะชิกินมาจากเปียงห้าร้อยห้าร้อยเปียงผู้น่ะแซ่บยี่ว่าหมูพิซซ่านะฮะกินน้ำแฮปปี้เดย์ฮิตซ่าแซ่บยี่ว่า xem bắt nạt anh này cái này nạt, ăn mua kim cái cái, ăn mua kim cung, ăn mua kim cung, ให้กินอย่างก็ได้ดูกยุ่ยสิ่งมันไ้บ้างอัห้สินครับทอดตุ้วิมันมีเรองสิที่ผ่าผ่าถึงค่คำพูด้อถ่ายลไอพี่จือที่อันนี้สองใหญ่ดูว่าตื่นซ้มาข้าวอไไม้โตถึงข้าวเตรียมเครื่องเรงเฮียนนั่นบ้าแล้วไหนเื่เฮียนตั้งแต่เฮียนมาเฮียนกิน่ิ

ะชะิดๆใช้กินดีๆโอ้ยใช้กินลเซียมอ่ะะะะวะใหม่ว่าเมื่อหน้าเซรามันให้กินใส่ใหม่ อันนี้ก็หวานกูใส่ใหม่แล้วหมาว่ามือหน้าเด,นาด,าดินหน้าเลยมาจุ๊บอีกบัดนึงเลยสักยาเด้สักยากาันชิม,มากินหลายเนาะจ้อยเนาะนี่นี่เรานะนะกไา็ไม่ใส่ บอกไปบอกไป,ไปกินยุน่นี่แหละลูกไหแซ่บอย่ะกินหลายเนาะจานนาะมือน,นี้เนาะเพิซซ่าเห็นสปาเกตตี้กับอ,อ,อีอย่างอีกมันฝรั่งมันฝรั่งแล้วขนมอ,ขอ,นอ,อีกข้าวปั้นอีกโอ้แซ่บอยู่วะลูกบุกกินวะ เม,ม,ม,มื่อไอ้จอยไอ้จอยกินซิมัสสามอันละได้แซบนะจอยนะ่ะแซบเชยวะลูกกระเปียนี้ <c ười> อันนี้แซบจีบอ่ะแซบโอเคไปหังแซบนเลยหอบหน้ามาลูกันไหน โซບบโซ่บอ๋อโซ่บหมั่นเลยไ่ได้ได